การประเมินสหกรณ์โรงเรียน โรงเรียนบ้านเม็ก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนบ้านเม็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านเม็ก ตำบลข้าวสาร อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมให้โรงเรียนสามารถให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการสหกรณ์ที่ถูกต้องให้แก่นักเรียน โดยสามารถบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้หลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนรู้จักการรวมกลุ่มเพื่อแก้ปัญหา โดยการระดมทุนจากสมาชิกสหกรณ์เพื่อเป็นทุนดำเนินการ และเป็นการฝึกให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นการปูพื้นฐานทางจิตใจให้แก่นักเรียนในเรื่องความซื่อสัตย์ต่อตนเอง มีนิสัยรักการทำงาน มีความรับผิดชอบร่วมกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นคือการเกิดอุดมการณ์ให้กับนักเรียน ซึ่งจะเติบโตเป็นสมาชิกที่ดีของสหกรณ์ในอนาคต และนักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และทักษะเกี่ยวกับหลักการและวิธีการสหกรณ์ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีการวางแผนในการใช้จ่ายและการลงทุน สาม เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการประหยัดอดออม สี่ เพื่อจัดหาสินค้าราคาถูกและคุณภาพดีมาบริการแก่สมาชิกสหกรณ์ การบริหารจัดการแบ่งออกเป็นสี่ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการมีการวางแผนการ บริหารจัดการโดยกำหนดโครงสร้างและวิสัยทัศน์อย่างชัดเจน มีการประชุมวางแผนจัดให้มีแผนส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์สู่การเรียนรู้ทุกระดับชั้น ดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ และนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างมีส่วนร่วมอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง ด้านที่สอง กระบวนการสหกรณ์โรงเรียน โรงเรียนบ้านเม็ก มีกิจกรรมส่งเสริมการผลิตของสมาชิกภายใต้โครงการเศรษฐกิจพอเพียง จากสวนเม็กพอเพียง ซึ่งมีการปลูกผักอินทรีย์ ปลูกข้าวหอมนินนาคา ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงปลา เพื่อส่งเสริมโครงการอาหารกลางวันโรงเรียน จัดการผลผลิตโดยการจำหน่ายผ่านร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน และนำเข้าสู่โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน เปิดโอกาสให้ชุมชนได้นำผลผลิตของชุมชนเข้ามาจำหน่ายที่สหกรณ์ร้านค้าได้ สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพ และรายวิชาเพิ่มเติม เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายผ่านสหกรณ์โดยการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และสามารถตรวจสอบได้ กิจกรรมการออมทรัพย์ต่อยอดเงินออมของโรงเรียนเข้าสู่ระบบธนาคารออมสิน สาขาบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เพื่อให้ได้รับอัตราดอกเบี้ยตามอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร ด้านที่สาม คุณภาพนักเรียนโรงเรียนบ้านเม็ก ยึดมั่นในอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ เน้นการทำงานด้วยความซื่อสัตย์ เต็มใจ บริการไม่แสวงหาผลประโยชน์ ในงานที่ตนรับผิดชอบ ดำเนินงานตามหลักประชาธิปไตย และกิจกรรมสหกรณ์ครบวงจรของโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนและในชุมชน เช่น โครงการธนาคารออมสินสาขาบ้านผือ จึงส่งผลให้นักเรียนมีความประพฤติที่สอดคล้องกับวิธีการสหกรณ์ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ในแต่ละระดับชั้นคุณภาพผู้เรียนจากการดำเนินงานสหกรณ์โรงเรียน ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านเม็ก มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ ตามวัย มีภาวะโภชนาการ และมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ของกรมอนามัย ส่งเสริมให้นักเรียนจัดทำบัญชี รายรับ รายจ่าย เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของนักเรียน ให้มีความสุขในการเรียนรู้กิจกรรมสหกรณ์ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเม็กได้รับความสำเร็จ และขยายผลสำเร็จสู่ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีความสนใจ ด้านที่สี่ แหล่งเรียนรู้สหกรณ์โรงเรียนบ้านเม็ก มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อประโยชน์ในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอย่างหลากหลาย ประกอบด้วยกิจกรรมส่งเสริมการผลิต ได้แก่ การปลูกผักอินทรีย์ การเพาะเห็ดนางฟ้า การทำขนม การตัดผมชาย การออมทรัพย์สหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน และการออมทรัพย์ระดมทุน สร้างผลผลิตเพื่อเพิ่มรายได้ และบูรณาการไปยังทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีการเผยแพร่ผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และเผยแพร่ทางเฟซบุ๊กและทางไลน์ ด้านที่ห้า การสร้างและขยายเครือข่ายงานสหกรณ์โรงเรียนบ้านเม็ก มีการสร้างเครือข่ายทั้งในระดับโรงเรียน ระดับชุมชน โดยมีการเปิดตลาดนัดพอเพียงโรงเรียนบ้านเม็ก ส่งเสริมการผลิตสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน กิจกรรมออมทรัพย์ธนาคารโรงเรียน และกิจกรรมสวัสดิการ โดยเน้นการมีส่วนร่วม และการลงมือปฏิบัติจริง มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณลักษณะ และมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการทางสหกรณ์ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ มีสุขภาพจิตที่ดี สามารถเรียนรู้กิจกรรมสหกรณ์อย่างมีคุณภาพจนเกิดผลสำเร็จ